ดีครับ ก็ มาทำอะไรมาถือบัตรแล้วโชว์ไปโชว์มากันอีกแล้วทำไมนะฮะ ก็ TGS Big Thailand Game Show Festival 2015 ก็คงที่จะไปมีคนไปกันหลายคนเหลือเกิน นะฮะ ต่อแถวกันยาวเหยียดแน่นอนครับ โอเค ที่มาวันนี้ก็คือ แต่ชวนแบบ คนไปด้วยอะไรอย่างนี้เลยทำคลิปนะ แบบใครอยากไปทักเฟซมา โอเค ใครที่ไปแล้วอยากจะเจอผมให้แอดเฟซผมมานะครับ ลิงก์เฟซที่อยู่ใต้คลิปนะฮะ หรือไม่ก็อาจจะไปโพสต์ในกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะฮะ ก็โอเค ใครจะไปก็ทักมานะฮะ สถานที่นัดเจอครับ ก็เข้างานไปแล้วก็ ไปรอกันที่หน้าบูธของ OS นะครับ Online Station นะฮะ ก็ไปเจอกันที่นั่นนะฮะ เจอกันที่บูธนั้นนะครับ โอเค อย่าลืมนะครับ ไปกันเยอะๆนะครับ ผมไปวันเสาร์ที่ 17 นะฮะ 17 ตุลาคมนะฮะ โอเค ที่ Royal Paragon Paragon อะไร Paragon นะฮะ Royal Paragon Hall Paragon Paragon อีกแล้ว Paragon Hall ชั้น 5 สยามพารากอนนะครับ ผมก็คงต้องนั่งรถไฟฟ้าไป โอเคครับ ไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ